เส้นตัวนี้นะครับ มันเราต่อตัวนี้เส้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง2เส้นเนี่ย เส้นไหนก็ได้นะครับ ให้ต่อ ฝั่งนี้ เส้นหนึ่ง แล้วมันจะมีสีน้ำตาล อยู่2สีตรงกลางนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับนี่ครับ ตัวสีน้ำตาลตัวแรกไม่ใช่นะครับ ถ้าต่อจะไม่ติดนะครับ ให้มาใช้ตัวสีน้ำตาลตัวที่2นี่ครับ ใช้1กับ3นะครับ นี่ครับสายก็จะมี4เส้นเราใช้1กับ3นะครับ นับฝั่งขวาไปแบบนี้ก็แน่นครับนี่ครับดึงไงก็ไม่ออกครับนี่ครับดึงยังไงก็ไม่ออกครับต้องดึงแน่นๆจริงๆครับนี่ครับ จับยังไงก็ไม่ออกครับนี่ครับแบบวิธีนี้ครับโอเคสุดแล้วครับแล้วเดี๋ยวมาลองดูนะครับเปิดไฟหรี่ดู นี่ครับติดแล้วนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมโดม Automation Service นะครับวันนี้ผมก็จะพามาติดตั้งตัววัดบูสต์นะครับ เป็นรถ Isuzu 1.9 ก็นี่ครับของที่เขาให้มาก็นี่ครับวัดบูสต์ผมใช้อยู่30ปอนด์นะครับ นี่ครับ30ปอนด์นะครับวัดบูสต์ก็เรารถเดิมๆครับไม่ได้รี map ก็บูสต์แค่นี้พอแล้วครับถ้าเรา60พอเข็มมันจะขึ้นน้อยนะครับ นี่ครับก็มีนี่ครับ ตัวนี้ผมก็ ถ้าเราซื้อมามันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ตาบเกลียวนะครับ ก็ตาบเกลียวเข้าไปแล้วก็ใช้ตัว fitting ครับหมุนเข้าไปก็จะได้เสียบกับตัว สายลมนี้ ง่ายขึ้นครับนี่ครับ ก็มีกาว 3M ก็มีหางหนูไว้เสียบตัวช็อกเก็ตนะครับ ก็จะได้อยู่แน่นครับนี่ครับอุปกรณ์หลักๆเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับก็เป็นแบบนี้ครับ สายนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้ เราก็ต้องร้อย ตัวนี้อย่างนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่หลังตัวนี้แบบนี้ นี่ครับเดี๋ยวลองมา เป็นตัวนี้บ้างครับ ทีนี้ผมก็พันเกลียว นะครับตัวนี้ กันรั่วกันซึมผมพันเสร็จแล้วนะครับก็เป็นแบบนี้ แล้วต้องใส่โอลิงตรงจุกนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ นี่ครับ ต้องใส่โอลิงด้วย ไม่งั้นจะรั่วนะครับใส่โอลิงเข้าไปด้านใน แล้วก็หาอะไร ดันโอลิงเข้าไปให้สุด ที่รั่วกันเพราะไม่ใส่โอลิงนี่นะครับ ก็ใส่โอลิงทุกจุดนะครับ นี่ครับโอลิง ก็หมุนเข้าไปเลย
มา มันยังมีแต่โควิดมาอย่างกูด้วยนี่บักพานี่กูสิเอามันออกไปข้างนอก
นี่ก็หลอดไฟผมใช้สีฟ้านะครับ ก็ใส่ได้เลยครับหลอดไฟ
เขาแม่ออกไปได้ข้างนอกแล้ว เดี๋ยวแม่เปิดนะนี่หนีออกไปหาหนีออกไปออกไปไง สั่งจอย มานี่ไม่ใช่ดู
ตัวนี้ปิดนะครับ ปิดทับอีกที กันตัวนี้หลุดจะมีตัวล็อก
ไหน มันจอยหมดเลยนะจอย
ตัวนี้ก็ล็อกอย่างนี้นะครับนี่ครับ ล็อกอย่างนี้อีกที ตัวนี้จะเป็นตัวยัน ยันไม่ให้ก้านตัวนี้มันขยับได้นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ มันจะมี3ตัวนะครับ แต่อันนี้ผมใส่2ตัวพอ ก็2ตัวก็อยู่แล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับได้ครับว่าจะเอาขนาดไหน แล้วก็ปรับเอาแล้วครับ นี่ก็อยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็เดี๋ยวไปต่อกันหน้างานดูครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จะติดกาวไปพร้อมเลยนะครับ กาวผมเป็นกาว 3M นะครับ ผมก็จะติดลายนี้แล้วกัน นี่ครับ ต่อไปผมก็จะพามาใส่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็ซื้อแยกมาต่างหากนะครับ ก็สำคัญนะครับ มันจะมี O-ring ที่กดอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับไม่งั้นรั่วแน่นอน O-ring ตัวนี้มันจะเป็น O-ring นะครับ อันนี้มันเป็นรอยกดไปแล้วครับ ผมก็ใช้มานานแล้วครับ ก็นานแล้วครับ ใส่ติดตั้งมาแล้ว อันนี้ก็จะพามาทำติดตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็นี่ครับ O-ring อย่าลืมนะครับ O-ring จุดนี้ แล้วตัวเซ็นเซอร์มันก็จะมี O-ring นะครับ นี่ครับน็อตที่เราจะต้องเอาออกก็เป็นประแจเบอร์10 2ตัวนะครับ ผมก็ใช้เบอร์10คลายไว้แล้วครับ ก็สามารถ หมุนออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะปลดช็อกเก็ตก็ได้ไม่ปลดก็ได้ครับ อันนี้ผมก็จะไม่ปลดนะครับ ก็เป็นน็อตเบอร์ 10ครับ ตอนหมุนอย่าหมุนแน่นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวแตกนะครับ เพราะตัวนี้เป็นพลาสติกสำคัญนะครับ อย่าหมุนให้มันแน่นจนเกินไป เพราะมันจะแตก แล้วพยายามอัดทีละฝั่งให้มันเท่ากัน อย่าอัดจนแน่นฝั่งหนึ่งแล้วค่อยมาอัดอีกฝั่งหนึ่งไม่งั้นจะแตก นี่ก็นี่ครับน็อตมัน น็อตตัวเดิมจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย ดึงขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วของมันจะมี O-ring ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ครับ ตัวเดิมของมัน นี่ครับ O-ring ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ อย่าห้ามถอดออกเด็ดขาด นี่ครับ ก็จากนั้นก็ใส่ตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ ถ้าใครกลัวไม่อยู่จริงๆ หรืออยากเอาชัวร์ก็อาจจะทาประกงประกินตามขอบนี้ได้ครับ ไม่เป็นไร หรือตัดแผ่นยางก็ได้ครับ แผ่นยางล้ออะไรมาแปะตรงนี้ด้วยก็จะช่วยได้ แต่อันนี้ผมไม่ต้องครับ เพราะผมลองนะครับว่าอยู่ครับ นี่ครับ ถ้าเราใช้ O-ring ตรงจุดนี้ ถ้า O-ring ชำรุดเราก็แค่เปลี่ยน O-ring ตรงนี้ใหม่ แค่นั้นแหละครับ มันก็ถ้าใช้แผ่นนี้ก็ไม่สวยครับ นี่ครับ ผมก็แค่มีแค่ O-ring อย่างเดียวนะครับ ก็เอาลงไปเลยครับ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนน็อตด้วยนะครับ แล้วก็เอาลงไปเลยครับผมขออนุญาตนี่ครับ ก็ลงไปเลย ตัว O-ring มันก็จะโดนกดตรงขอบนี้พอดี มันก็จะทำให้ไม่รั่วครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ใส่ไปแบบนี้แล้วก็ ต่อไปเป็นตัวนี้ครับ ตัวเซ็นเซอร์เราครับ ก็ใส่เข้าไปอีกทีครับ นี่ครับ ก็แค่นี้ครับ น็อตก็ประมาณนี้นะครับ พยายามอัด อย่าเพิ่งอัดแน่นนะครับ อัดทีละฝั่งค่อยๆอัดไปครับ เราอัดแน่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ สายผมก็ไม่ได้ปลดออกให้ดูนะครับ เพราะเป็นสายที่ผมเดินไปแล้ว ผมก็รัดหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาไล่ดูว่าผมรัดยังไงเก็บยังไง นี่ก็ ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เสียบเข้าไปเลยตรง fitting ผม ดันให้สุดแค่นั้นแหละครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับ เราก็มาไล่เก็บตัวนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาดูว่าสายที่ผมเก็บ ผมก็จะเก็บไปตามตัวท่อนะครับ นะครับ ใช้วิธีเป็นถ่ายรัดไปเรื่อยๆนะครับ ตามท่อตัวนั้นนะครับ ก็เก็บไปครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ตามท่อ แล้วผมจะไปเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมยาซิลิโคนไว้นะครับ มันเป็นตัวไว้ดึงปลดฝากระโปรงรถนะครับ ตัวช่องนี้นะครับ นี่ครับ ที่เห็นซิลิโคนนะครับ เห็นไหมครับ ที่ซิลิโคน มันจะเป็นลูกยางให้เรางัดลูกยางออกมา แล้วมันจะมีช่องให้เราเสียบ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูอีกทีนะครับ แล้วตอนเราเอาใส่สายนี้ไปนะครับ มันจะเป็นรูนะครับ เพราะลูกยางเดิมมันใส่ไม่ได้ เพราะมันติดสายลมเรา ผมก็เลยต้องใช้ซิลิโคนเนี่ยครับเห็นไหมครับใช้ซิลิโคนปิด เพื่อกัน ฝุ่นกันอะไรเข้าไปครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันทีอีกทีครับแล้วด้านในนะครับมันจะออกมาทะลุนี่นะครับ นี่ครับ ที่ผมบอกมันคือยางนะครับนี่ครับ ก็คือยางตัวนี้ เป็นยางตัวนี้มันเราแงะออกมา แล้วก็เอาสายลม เรา แหย่เข้ามา นี่ครับมันก็จะอยู่เป็นแบบนี้นี่ครับคือสายลมผมนะครับอันนี้ผมก็ปิดซิลิโคนทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะครับ ตัวนี้เราก็นำขึ้นข้างบนเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาแกะ ตัว น็อตด้านบนนะครับก็ต้องปลดตัวนี้ออกนะครับ ปลดออกเลยนะครับ นี่ครับปลดตัวนี้ออก ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับปลดตัวนี้ออก แงะออกได้เลยนะครับนี่ครับมันอยู่อย่างนี้ มันมืดหน่อยครับ ย้อน นี่ครับก็แงะออกมาอย่างนี้เลยตัวนี้เหมือนกันครับ ใช้นี่ครับแงะออกมาเลยมันก็จะมีน็อตนะครับ น็อตยึด1ตัว2ตัว
เห็นไม่ทันที่
แล้วก็เอาไขควงนี่ครับหมุนออกได้เลยครับน็อตยึด2ตัวนะครับใช้ไขควง
น้องมันจะไปตาม
จับหมุนออกได้เลย ชึบ นี่ครับปลดออกแล้วมันก็จะยึดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกได้เลย ตัวนี้จะมีร่องมันนะครับตอนใส่ให้ใส่ถูกร่องนะ ตอนใส่ถูกร่อง นี่ครับก็จะมีร่องด้านในอย่างนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ จะมาใส่สายตรงนี้นะครับ นี่ขั้นตอนสำคัญนะครับ ปลดเก๊ะตัวนี้ออก
มานี่มาลูกมารถมาลูกรถมา
แล้วมันก็จะมีสายอยู่ตรงนี้ นี่นะครับสายเราผมจะใช้ตรงนี้นะครับ ก็วิธีเอาออกก็บีบนะครับบีบด้านในอย่างนี้ครับ
กลัวอะไร
เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวบอกพาถึงเตะ
นี่ครับบีบตรงนี้นะครับนี่
เดี๋ยว
บีบตัวนี้แล้วก็ดันออกมานี่ครับ แล้วเราก็จะมาปลดตัวนี้นะครับ
ตัวหน่อยไง
นี่กดตัวนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกได้เลย เดี๋ยวผมก็จะใช้สายนี่ครับจำตรงนี้นะครับเป็นสายไฟรี นี่ครับก็จะมี เราไม่ต้องต่อลงโครงนะครับตรงนี้มันมีไฟ ลบกับไฟบวกให้เราอยู่แล้ว เราก็สามารถต่อได้เลยครับคือสายผมนะครับสายผมก็จะเอาลง ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ ลงช่องนี้เลยเพื่อไปต่อกับด้านล่าง ชึบ ก็ไม่ยากครับทำเองผมคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะทำทุกคนดูแล้วสามารถทำได้ ก็เอาลงไปเลยครับนี่ครับเดี๋ยวผมก็จะไปล้วงจากด้านในอีกที แล้วสายลมตัวนี้ เราจะต้องเอาขึ้นมาด้านบนนะครับ เอาขึ้นตรงช่องเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูช่อง จะเห็นไหมเนาะ นี่นะครับมันก็จะเป็นช่องนะครับเดี๋ยวผมจะยื่นมือให้ดู ว่า นี่นะครับผมยื่นมือไปแล้ว นี่ครับสายก็ลงมาแล้วครับนี่ครับ สายลงมาแล้ว แล้วเราก็ ได้สายแล้วนะครับ สายลงมาแล้ว ต่อไปก็เอาสายนี้ กลับขึ้นไปครับ นี่นะครับสายผมก็ขึ้นมาแล้วครับเป็นสายลม แล้วก็จะยัดเลยนะครับยัดก็ ยัดเข้าตรงนี้เลยนะครับ ค่อยๆยัดไปครับเดี๋ยวนี้ผมก็ขออนุญาตยัดแป๊บหนึ่ง นี่ครับสายก็เดี๋ยวก็จะแหย่เข้าตรงนี้นะครับช่องนี้ นี่ครับสาย ผมก็จะเอาเข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็จะมา จ้ำไฟดูครับว่าเป็นไฟหรี่ตัวไหนนี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเราจะต่อไฟหรี่ตัวไหนนะครับ เส้นสีดำนะครับก็คือ มันเป็นไฟลบนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเส้นนี้นะครับ ตรงนิ้วผมชี้ นี่ครับเส้นตัวนี้นะครับมันเราต่อตัวนี้เส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งสองเส้นเนี่ย เส้นไหนก็ได้นะครับให้ต่อ ฝั่งนี้ เส้นหนึ่ง แล้วมันจะมีสีน้ำตาล อยู่สองสีตรงกลางนะครับ นี่ครับ ก็สีตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับนี่ครับ ตัวสีน้ำตาลตัวแรกไม่ใช่นะครับถ้าต่อจะไม่ติดนะครับ ให้มาใช้ตัวสีน้ำตาลตัวที่สองนี่ครับ ก็คือเส้นนี้นะครับติดกับดำฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับ เราต้องต่อฝั่งนี้นะครับ นี่ครับถ้าดูตามช็อกเก็ตนี้ ช็อกเก็ตแรก เราใช้เป็นไฟ สายสีอะไรก็ได้ครับเราเป็นไฟลบนะครับสายสีอะไรก็ได้เสียบเข้าไปครับ แล้วถัดมาเป็นช็อกเก็ตรูที่สอง มันใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ มันต้องเป็นรูที่สามก็คือรูนี้นะครับ นี่นะครับรูตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยครับคือรูนี้ รูนี้เท่านั้นนะครับถึงจะติดแล้วก็นี่ครับรูอันนี้รูที่หนึ่ง จะเห็นตัวนี่ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ครับอันนี้คือรูที่หนึ่งที่สายมันเข้าหนึ่งเราใช้1กับ3นะครับย้ำนะครับ1กับ3เราต่อ1กับ3อันนี้ตัว หางหนูผมมัน ก็ค่อนข้างใหญ่ ผมตั้งใจจะเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ ต่อสายออกมาแล้วจะเสียบเข้าตรงนี้แต่ผมก็หางหนูมันใหญ่ก็เลยต้องเสียบเข้าด้านหลังก็ได้ครับนี่ครับผมจะเสียบเข้าด้านหลังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะขอเวลาเสียบแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ผมเสียบไปแล้วนะครับ เสียบแบบนี้ก็แน่น 100%ครับนี่ครับ แน่นนะครับ ไม่ใช่ไม่แน่นนะครับ แน่นกิ๊กเลยครับ เพราะตัวหางหนูผมค่อนข้างใหญ่ เราจะเสียบเข้าไปตามช่องนี้เหมือนเดิมครับ หางหนูผมค่อนข้างใหญ่ครับ ใช้ 1 กับ 3 นะครับ นี่ครับ สายก็จะมี 4 เส้น เราใช้ 1 กับ 3 นะครับ นับฝั่งขวาไป แบบนี้ก็แน่นครับนี่ครับ ดึงไงก็ไม่ออกครับนี่ครับ ดึงยังไงก็ไม่ออกครับ ต้องดึงแน่นๆจริงๆครับนี่ครับ จับยังไงก็ไม่ออกครับนี่ครับ แบบวิธีนี้ครับ โอเคสุดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เปิดไฟหรี่ดู นี่ครับ ติดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นการเรียบร้อยครับในการต่อสาย ตัวนี้ก็นี่ครับ ก็ไล่เสียบไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีตัวล็อกแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ครับ อย่างนี้อยู่แน่นอนครับ นี่ครับ ก็ดันเข้าไปเลยนะครับ วิธีก็ไม่มีอะไรครับ นี่ครับ ดันเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองเปิดดู นี่นะครับ ผมก็ใส่ตัวนี้พวกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็พยายามยัด ยัดยากนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆยัดไปครับ แต่ยัดได้นะครับ ยัดเข้าไปให้สุดนะครับแล้วยัดตัวนี้ ก็ยัดเข้าไปให้สุดนี่ แล้วก็ผมใช้เคเบิลไทรัดทับอีกทีครับ กันเหนียวแต่มันก็ไม่หลุดหรอกครับ แต่อันนี้ผมก็ใช้กันไว้ครับ ก็นี่ครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอทำการติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีกันนะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่ผมติดตั้งวัดบูสเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สายข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ เก็บไปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองดูกันนะครับ